สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้เรามาดูดับสนิทล่างสามสูตรนะครับ งวดที่ผ่านมานั้นหลุดไปหนึ่งสูตรท่านผู้ชมนะ ก็ผมถอดสูตรที่หลุดออกนะครับ แต่ก็ยังจะนำสูตรที่เดินดีมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันสามสูตรนะ ก่อนอื่นเรามาดูคำเตือนกันก่อนคำเตือน ข้อมูลและแนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลข เพื่อเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการชม ขอให้ทุกท่านโชคดีครับ คลิปนี้เรามาดูดับสนิทล่างกันท่านผู้ชมนะ สูตรที่หนึ่งนะสูตรนี้ก็เป็นสูตรที่เดินดีนะครับ ผมใช้มานานแล้วนะครับ หลายงวดแล้วนะ งวดที่ผ่านมานั้นลงให้เป็นครั้งแรกนะ ก็ถือว่าดับเอาอยู่นะครับ ดับสนิทเลยนะครับ เป็นดับสนิทล่างสูตรที่หนึ่งนะ สูตรค่อนข้างยาวท่านผู้ชมมาดูสูตรกันนี่ เริ่มที่หน้าหนึ่งนะครับ สูตรนะ ใช้หน่วยบนคูณสองบวกร้อยหนึ่งบวกสิบหนึ่งคูณสองบวกหน่วยหนึ่งบวกหน่วยสองบวกร้อยสามคูณสองบวกสิบสามบวกร้อยสี่บวกสี่คงที่ บวกกันถึงเก้าตัวนะ สูตรนี้ผมเอาสถิติมาให้ชมถึงสี่สิบกว่างวดท่านผู้ชมนะ ผมใช้สถิติงวดที่ออกหกหนึ่งเป็นสถิติงวดแรกนะ เรามาดูสถิติพร้อมๆกันแล้วมาคำนวณสี่สิบกว่างวดหลุดไปหนึ่งงวดท่านผู้ชมนะ สี่สิบเอ็ดงวดหลุดไปหนึ่งงวดมาดูสถิติ แล้วเราค่อยมาคำนวณสูตรนี้เดินดีมากนะ เอฟ ซี นะครับ จดสูตรไว้ใช้นะครับเสียงดังนะครับ เสียงฝนตกนะ เอฟ ซี นะ ขออภัยด้วยนะครับ ฝนตกพายุเข้าช่วงนี้หน้าหนึ่งมาจนถึงงวดที่สามสิบเอ็ดนะ ยังไม่หลุดเลยนะ เอฟ ซี นะ เดินดีมากสูตรนี้นะ ทีนี้เรามาดูหน้าสองกันนะครับ หน้าสองก็เนี่ยครับเริ่มที่งวดที่สามสิบสองนะ นี่ท่านผู้ชมนะงวดที่สามสิบสามนี่เขาหลุดหนึ่งงวดนะจากทั้งหมดนี่ สี่สิบเอ็ดงวด สี่สิบเอ็ดงวดหลุดไปหนึ่งงวดก็คืองวดนี้จากนั้นก็กลับมาเดินนะท่านผู้ชมนะ มาดูงวดที่สี่สิบเอ็ดนะงวดที่ผ่านมานะครับ ผลรางวัลออกห้าแปด เราให้ดับศูนย์นะ เอฟ ซี นะถือว่าผ่านนะครับ ดับศูนย์ผ่านนะในงวดที่ผ่านมา ทีนี้ เรามาดูงวดนี้กันท่านผู้ชมนะ ก็สูตรยาวนี่ต้องคำนวณด้วยความระมัดระวัง เอฟ ซี เพราะว่าหลุดแล้วก็จบเลยนะ เอฟ ซี นะผิดเลยนะครับ ต้อง ทวนดีๆนะเนื่องจากมันบวกกันถึงเก้าตัวนะ นี่แหละเหตุผลที่ทำไมผมถึงเอาสถิติงวดนี้มาให้ชมทั้งสี่สิบงวดเพราะ เอฟ ซี บางคนนี่ไม่มีเวลานะ ถ้าจะไปคำนวณย้อนหลังนี่โอ้โหถ้าไม่มีคอมพิวเตอร์ที่ใช้ประมวลผลโดย เอ ไอ นี่ เหนื่อยท่านผู้ชมนะแม้กระทั่งป้อนข้อมูลก็เหนื่อยเหมือนกันแค่เราใช้หนึ่งสมองสองมือคิดเนี่ยผมนี่ไม่ใช้เครื่องคิดเลขไม่ใช้คอมนะ คิดเองแล้วก็ใช้ คำนวณสดๆเลยนะท่านผู้ชมไม่ใช้ เอ ไอ ไม่ใช้คอมพิวเตอร์หรือเครื่องคิดเลขนะผมกลัวมันหลุดกลัวมันผิดยิ่ง ตั้งเก้าตัวนะ สูตรนะท่านผู้ชม หน่วยบนคูณสองนะหน่วยบนก็คือหก หก สอง สิบสอง หก สอง สิบสอง ร้อยหนึ่ง ร้อยหนึ่งบวกร้อยหนึ่งก็คือเจ็ด ร้อยหนึ่งก็คือเจ็ด บวกสิบหนึ่งคูณสอง สิบหนึ่งก็คือสี่ สี่ สองเป็นแปด บวกหน่วยหนึ่ง หน่วยหนึ่งก็คือศูนย์ บวกหน่วยสอง หน่วยสองก็คือสอง บวกร้อยสามคูณสอง ร้อยสามก็คือสามนะครับสาม สองเป็นหก บวกสิบสาม สิบสามก็คือศูนย์นะ บวกร้อยสี่ ร้อยสี่ก็คือเจ็ด บวกสี่คงที่ ผมไม่ทวนนะเพราะว่าผมก็ทวนมาหลายรอบแล้วนะครับใช้ดินสอเขียนไว้อยู่แล้วนะ เจ็ดบวกสี่ได้หนึ่ง หกบวกศูนย์ได้หก ศูนย์บวกสองได้สอง เจ็ดบวกแปดได้ห้าอันนี้ก็ได้สองนะ เจ็ดบวกสี่ได้หนึ่ง หกบวกศูนย์ได้หก ศูนย์บวกสองได้สอง เจ็ดบวกแปดได้ห้านะ อันนี้ก็ได้สองนะครับ สองบวกห้าได้เจ็ด เจ็ดบวกสองได้เก้า บวกหนึ่งได้ศูนย์ ห้าบวกสองได้เจ็ด เจ็ดบวกสองได้เก้า เก้าบวกหนึ่งได้ศูนย์ ศูนย์บวกหกได้หก เด่น เอ้ย ดับหกท่านผู้ชมนะ ดับสนิทล่างสูตรที่หนึ่ง ดับหก จะเอาอยู่ไหมท่านผู้ชมนะ มันก็มีชนกับเด่นบางส่วนนะ งวดนี้หกก็เด่นพอสมควรนะครับ แต่ว่าดับสนิทงวดนี้ก็ดับเยอะเลย เอฟ ซี นะ สูตรผมดับ ชนเด่น งวดนี้ดับชนเด่นก็คือหก เด่นหก ดับหกก็ ดับยังเยอะกว่านะ ก็ผมก็เลยตัดสินใจเอาสูตรนี้มา ก็ลองลองพิจารณาดูใน เอฟ ซี นะ ใช้ด้วยความระมัดระวังนะครับ ดับสนิทล่างสูตรที่หนึ่ง ดับหกนะ เรามาดูสูตรที่สองกันท่านผู้ชมนะ สูตรที่สองนะครับ สั้นๆนะ ใช้หน่วยสอง งวดที่ผ่านมาผมไม่ได้เอาลงนะ งวดนี้เอากลับมาลง เคยลงให้หมดแล้วนะครับ ใช้หน่วยสองแค่นั้นเอง สูตรที่สองนะ ส่วนสูตรที่สามนะครับ ใช้หน่วยล่างคูณสอง บวกร้อยหนึ่ง บวกหน่วยสาม บวกสี่คงที่นะครับ ทั้งสองสูตรนี่ก็ถือว่าเดินดีนะท่านผู้ชมนะ ผมเอาสถิติมาให้ชม ยี่สิบสอง งวดนะ ยี่สิบสอง งวดยังไม่หลุดนะ ก็เรามาดูสถิติแล้วเราค่อยมาคำนวณกันนะครับ สูตรสองกับสูตรสาม ผมจะให้สถิติงวดที่ออก สามสอง เป็นสถิติงวดแรกนะครับงวดที่ผ่านมาเป็นงวดที่ ยี่สิบสอง ออก ห้าแปด เราให้ดับ สูตรที่สองดับสองก็ถือว่าผ่าน สูตรที่สามดับเก้าผ่าน สองผ่านดับเก้าผ่าน มาคำนวณงวดวันที่หนึ่งตุลากันนะครับหน่วยสองสูตรที่สองใช้หน่วยสองนะ หน่วยสองก็คือสอง ดับตัวเดิม สูตรสองดับสองนะดับ สนิทล่างสูตรที่สองดับสองสูตรที่สาม หน่วยล่างคูณสองบวกร้อยหนึ่งบวกหน่วยสามบวกสี่ หน่วยล่างก็คือหก หก สอง สิบสอง บวกร้อยหนึ่ง ร้อยหนึ่งก็คือเจ็ด บวกหน่วยสามหน่วยสามก็คือแปด บวกสี่คงที่ แปดบวกสี่ได้สอง เจ็ดบวกสองได้เก้า ใช่ไหม หน่วยล่างคูณสอง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวท่านผู้ชมนะ หน่วยล่างหน่วยล่างก็คือแปด แปด สอง สิบหก หน่วยล่างคือแปด แปด สอง สิบหก แปด สอง สิบหกเป็นหกนะขอแก้ตัวเลขนิดนึง ร้อยหนึ่ง ร้อยหนึ่งก็คือเจ็ด หน่วยสามก็คือแปด บวกสี่อ๋อผมเขียนตัวเลขผิดนะ แปด สอง สิบหก ตัวแรกหกนะ หก เจ็ด แปด สี่นะครับ แปดบวกสี่ได้สอง หกบวกเจ็ด ได้สาม สามบวกสองได้ห้า ห้านะครับ แปด สอง สิบหก ร้อยหนึ่งก็คือเจ็ด หน่วยสามก็คือแปด สี่ แปดบวกสี่ได้สอง หกบวกเจ็ดได้สาม สามบวกสองได้ห้านะครับถูกต้องนะ สูตรสองดับสองสูตรสามดับห้าท่านผู้ชมนะ ก็ดับสนิทล่างงวดนี้ของเราดับ สอง ห้า หก สอง ห้า หกก็ นำไปพิจารณาดูใน เอฟ ซี นะครับเก็บเป็นข้อมูลนะก็ อย่าเพิ่งตัดสินใจนะครับเก็บรวบรวมข้อมูลแล้วค่อยเอาไปเทียบกับ สูตรของท่านหรือข้อมูลอื่นๆที่ท่านมีนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นดับสนิทล่าง สาม สูตรนะครับท่านผู้ชมครับ ชอบก็นำไปใช้ไม่ชอบก็ผ่านนะครับ เจอกันคลิปหน้าเรามาดูดับสิบล่างกับดับหน่วยล่างกันนะครับ สวัสดีครับ